สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์นะคะ ในรายการโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูสำหรับในวันนี้พิมพ์มีแบรนด์น้องใหม่ในร้านโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูมาแนะนำให้คุณเจ้าของได้เลือกซื้อเลือกช็อปให้น้องๆที่บ้านได้เลือกทานกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ สินค้าแบรนด์น้องใหม่ของเราก็คือแบรนด์ลีกาลอตนะคะ มีสินค้าให้เลือกด้วยกัน 3 แบบเลยนะคะค่ะ และสินค้าแบบแรกของเรานะคะ ก็คือเพาแมวอาหารแมวแบบเปียกทำจากเนื้อไก่และเนื้อปลาทูน่าแท้ๆค่ะ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะคะ มีสำหรับลูกแมว แมวโตและแมวสูงวัยนะคะ ค่ะสำหรับสินค้าอย่างที่ 2 ของเรานะคะ จะเป็นขนมชิ้นทำจากเนื้อปลาทูน่าแท้ 20 กรัม เหมาะสำหรับน้องแมวที่มีอายุ 1 ปีขึ้นไป ไม่เติมเกลือและไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะคะ คุณเจ้าของค่ะสำหรับสินค้าอย่างที่ 3 ของเรานะคะ จะเป็นขนมแมวเลีย มีให้เลือกถึง 2 รสชาตินะคะ ก็คือจะมีรสชาติปลาทูน่าและรสชาติเนื้อไก่ค่ะ มีโปรตีนที่ช่วยเสริมพลังงานของน้องแมว และมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคุณเจ้าของท่านใดนะคะ ที่สนใจช็อปสินค้านะคะ สามารถช็อปสินค้าได้ที่ร้านโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูทั่วภาคใต้ได้ทั้ง 13 สาขาได้เลยนะคะ หรือสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เพจโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆ และโปรโมชั่นเด็ดๆจากทางร้านเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ